สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ช่วงนี้มาสายหน่อยนะคะพี่พอดีนัดป่วยนะพี่เนาะปิดสินค้านะคะพี่ถ้าส่งวันนี้ไม่ทันก็ส่งเป็นพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่จ๋าบางทีเรารอยอดนะพี่เนาะบางทีมียอดโอนอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าซื้อเพิ่มเช่าเพิ่มอย่างเงี้ยจ้ะพี่สแกน QR code นะคะพี่98ค่ะนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่062-617-2609พี่สแกนเอาไว้นะคะวันนี้พี่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะเผื่อพี่สนใจชิ้นไหนนะสามารถสอบถามนัดได้นัดมีรายการพระบูชาเยอะอยู่นะพี่นะถ้าเกิดไม่ได้มาไลฟ์พี่สามารถโทรสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาจ้ะพี่มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะ จ้าพี่ชิ้นแรกเริ่มกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นนี่จ้ะพี่ ตลับสีผึ้งนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลย มีครบชุดของท่านเลยนะจ๊ะพี่ที่เป็นดังๆของหลวงปู่ทิมเลยนะคะพี่ด้านหน้าจะมีเหรียญเจริญพร1เหรียญนะจ๊ะพี่ เป็นตลับไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพี่ขา สวยงามแบบนี้นะคะพี่เปิดมาเป็นสีผึ้งสีแดงนะคะพี่ตลับสมบูรณ์นะคะพี่สมบูรณ์มากเลยนะจ๊ะ700 บาทเท่านั้นจ้ะพี่700 บาท EP นี้ลดพิเศษนะคะ700 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นประคำนะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่เนาะแต่ตรงนี้มีพระปิดตาเนี่ยจ้ะพี่นัดก็ คิดเอาเอง <laughs> ว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วเพราะไม่ได้มีความรู้เป็นประคำใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่เห็นในไลฟ์นี่เลย พี่ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะพี่กล้องสดนะตรงปกแน่นอนเลยแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะมีความยาวประมาณ น่าจะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนัดวัดให้นะแป๊บนึงนะจ๊ะพี่เพื่อความชัดเจนเนาะวัดความยาวไปดีกว่า จ้าพี่ความยาวนะคะพี่อยู่ที่ ทั้งหมดนะจ๊ะพี่อยู่ที่19 นิ้ว19 นิ้วหรือ20 นิ้วเลยจ้ะพี่ถ้าความยาวคล้องคอได้แน่นอนพี่อยู่ที่18 นิ้วนะจ๊ะพี่8 นิ้วพี่เห็นแบบนี้เลย จ้ะอย่างนี้เลยคล้องคอได้แน่นอนจ้ะพี่คล้องคอได้1ทบ ชั้นเดียวนะจ๊ะพี่คล้องได้แน่นอน พระอาจารย์ท่านใดนะชื่นชอบนะคะพี่ EP นี้900 บาทเท่านั้นจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่หาขออนุญาตนะ EP นี้พาเยอะหน่อย นี่นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นประคำนะคะพี่หา ประคำ ตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะจ๊ะ จ้ะพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นผ้ายันจ้ะพี่ เสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อยัน เสื้อยันมีรอยเท้าแบบนี้พี่ แบบนี้เลยใส่ได้แบบนี้เลยนี่จ้ะพี่ หลวงพ่อเดิมพี่ ตรงนี้นะจ๊ะพี่จะมีตาบอกแบบนี้ พี่ดูนะตรงนี้จะมีตาแบบนี้นะจ๊ะเป็นวัดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นสีออกแดงๆนะพี่นะแดงๆส้มๆตามคลิปตามนี้เลยพี่ตามที่กล้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ นี่นะคะเป็นสองด้านนะคะพี่เป็นสองด้านนะเป็นเสื้อยันนะพี่เนาะเสื้อยัน สวยงามมากค่ะพี่900เช่นกันจ้ะพี่จ๋า900เช่นกันสำหรับเสื้อยันนะจ๊ะพี่900เช่นกัน นะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่มาชมพระ มาพร้อมกล่องแบบนี้จ้ะพี่ อันนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่มีถึง3หลวงพ่อด้วยกันเลยนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคงแล้วก็หลวงพ่อสุดนะคะพี่ปลุกเสกนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่ปี21แป๊บหนึ่งนะจ๊ะน่าจะซูมให้พี่เห็นใกล้ๆตัวหนังสือนี่จ้ะปี21นะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเก่าแบบนี้พี่ได้มาแบบนี้เลย เหรียญเก่ามากเลยจ้ะพี่จ๋านี่ ด้านหลังมีหลวงพ่อสำริดนะคะพี่ อยุธยานะพี่เนาะนี่สวยงามจ้ะพี่ กล่องนี้นะคะพี่700บาทเท่านั้นจ้ะพี่700บาทเท่านั้นจ้ะพี่ได้ไปถึง3หลวงพ่อเลยนะจ๊ะมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ700บาทเท่านั้นจ้ะต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า เป็นหลวงปู่โต๊ะพี่ขออภัยนะจ๊ะภัยนะจ๊ะพี่ติดๆขัดๆหน่อยพอยังป่วยอยู่เลยพี่ นี่จ้ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่กทมนะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ค่ะ อายุ82ปีที่ระลึกนะจ๊ะพี่งานที่ระลึกทำบุญนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลย นี่จ้ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นรูปหล่อลมดำนะพี่นะ เนื้อออกดำๆอ่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋า เนี่ย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่700บาทนะจ๊ะพี่700บาทนะคะ700บาทพี่ท่านใดชื่นชอบนะสามารถทักกันได้เลย EP นี้พระเยอะนะคะพี่ขอให้พี่ชมไม่จบนะแล้วจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะพี่เนาะเพราะช่วงนี้ป่วยอะพี่มันก็จะพูดช้าๆเหมือนคนป่วยอะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญโชคดี เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ปี32อันนี้มีเหรียญเดียวนะจ๊ะพี่เราจะให้พี่ชมเหรียญใกล้ๆนะ เหรียญเหลือเหรียญเดียวนะจ๊ะพี่ ไม่ได้มาเป็นคู่มาเหรียญเดียวแต่สวยเช่นกันนะพี่เป็นกไหล่ทองแบบนี้เลยเหรียญโชคดีนะจ๊ะพี่นี่ จ้ะพี่700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700เช่นกันนะคะพี่700เช่นกันนะสำหรับเหรียญโชคดีนะจ๊ะพี่ พี่ชมพี่ชอบพี่ทักได้เลยนะคะสวยงามแบบนี้เลยต่อมานะพี่จะมาเป็น3องค์นะคะพี่เป็นพระกล่องเช่นกัน พังพกานะคะพี่ ขุนพันธรักษ์นะคะพี่นี่ปี30เป็นปิดตาพันพการมีถึง3เหรียญด้วยกันนะคะพี่เดี๋ยวพี่จะให้พี่ชมทีละเหรียญนะจ๊ะ เหรียญแรกนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญลมดำนะจ๊ะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนี่ย น่าเก็บมากเลยนะจ๊ะเหรียญที่1เป็นลมดำนะจ๊ะเหรียญที่2เป็นอันปากกานะคะพี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยขึ้นคอได้เลยนะคะที่2เป็นอันปากกานะคะพี่นี่สวยงามนะคะวันไหนอยากใส่เหรียญไหนพี่ก็หยิบมาใส่ได้เลยเนาะ เหรียญที่3นะคะพี่เป็นกระไหล่ทองนะคะพี่หา สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่เป็นกระไหล่ทองนะคะพี่หา เป็นกระไหล่ทองนะพี่นะจ๊ะพี่ นี่เป็นกระไหล่ทองนะจ๊ะ ยกชุดยกกล่องแบบนี้นะคะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ 1,500 สวยงามมากจ้าพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีเลือดหมูแบบนี้นะคะ จ้ะพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่เอามาใส่ได้ในแต่ละวันเลยนะจ๊ะพี่เพราะเขาใส่ตลับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาใส่ตลับมาให้เรียบร้อยแล้ว 1,500 นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมมีดหมอเนาะ ไล่ๆไปเลยนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชิ้นแรกก่อนชิ้นแรกเป็นกิจ เป็นเหล็กน้ำพีนะคะพี่หานี่เป็นเหล็กน้ำพีนะเป็นหัวพญานาคนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกวยนะเป็นเหล็กน้ำพีหัวพญานาคนะคะพี่เป็นแบบนี้นะสามารถถอดได้แบบนี้นะสวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ชิ้นนี้นะคะ900 บาทจ้า ต่อมาเป็นมีดหมอนะคะพี่มีถึง2ด้ามด้วยกัน ด้ามแรกนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเป็นหลวงพ่อเดิมทั้ง2ด้ามเลยจ้ะพี่แต่มันคนละลายกันนะจ๊ะพี่ ด้ามจับนะจ๊ะพี่เป็นงานะคะพี่นี่เป็นงาช้างนะหนาๆเลยนะคะพี่ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซิ่งนะคะพี่เน้นย้ำพี่นะว่าเป็นงานะจ๊ะพี่จ๋านี่ เล่มนี้นะจ๊ะพี่ 2,500 จ้ะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่แตกลายงาแบบนี้นะจ๊ะนี่ 2,500 นะจ๊ะพี่สำหรับมีดหมอเล่มนี้นะคะเล่มที่1นะ 2,500 เล่มที่2นะคะพี่หัวจับเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ หนุมานจับเข่าแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงาเช่นกันนะจ๊ะพี่ประกันงาให้เลยพี่ท่านใดที่เคยเช่าหาจากร้านนัดจะทราบดีนะคะว่าเป็นงาก็คืองานะคะพี่ไม่มีพลาสติกไม่มีเรซิ่งนะนี่จ้ะพี่ชิ้นนี้นะจ๊ะ 2,500 เช่นกันจ้ะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ มีดค่อนข้างเก่านะคะพี่ทำอะไรกับมีดต้องระวังหน่อยวันนั้นนะทำไม่ดีเนาะแบบอย่างนี้แหละพี่กำลังไลฟ์เนี่ยแหละจิ้มโดนนิ้วต้องไปฉีดยาเลยต้องระวังนะคะพี่ทำเบาๆนี่จ้ะตรงนี้จะคนละลายกันนะพี่นะพี่ดูนะตรงนี้คนละลายกันนะจ๊ะคนละลายกันนะคะพี่ ด้ามละ 2,500 พี่เลือกชมดูนะว่าพี่ชอบด้ามเป็นหนุมานหรือชอบด้ามจับแบบธรรมดาเรียบๆแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงาทั้ง2ชิ้นนะจ๊ะพี่ประกันงาให้เลย นี่นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ สวยงามแบบนี้เลยด้ามละ 2,500 นะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาเลยมาชมพระโปรโมชั่นองค์ละ300เลย300ไม่ได้ไลฟ์มา2วันเลยพี่พอดีหาพระไม่ได้นะพี่เนาะวนๆเวียนๆกันไปบ้างนะคะพี่ซ้ำบ้างต้องขออภัยนะพี่นะจ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อออกเนื้อดินนะพี่นะจ้ะ แต่สวยมากเลยพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้นะคะพี่เวลาค้าขายนะพี่เนาะหรือว่าหน้ารถได้นะจ๊ะพี่องค์นี้นะจ๊ะ300นะจ๊ะพี่องค์ที่1นะต่อมาเป็นนี่จ้ะพี่ พระคงนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เนื้อดำๆแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้า ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่300พูดผิดอะพี่300เบอร์พี่ไม่ค่อยสบายยังไม่หายเลย300ต่อมานะคะเป็นโสธรนะคะพี่หา โสธรจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยพี่ท่านใดนะปิดพระเอาไว้วันนี้นะส่งให้ช่วงบ่ายนะจ๊ะพี่ทุกรายการนะพี่รอรับได้เลย300นะจ๊ะพี่จ้ะต่อมาเป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ด้านหลังจะมีพลอยนะพี่นะเนี่ยพลอยหรือเม็ดแร่นี่ 3-4 เม็ดนะคะพี่ขาแบบนี้เลย ค่ะพี่300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทนะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ดูให้ดีนะล็อกเก็ตอันนี้มีประหลอดนะเห็นไหมขึ้นไฟ ไม่ใช่กระดาษนะพี่เป็นภาพถ่ายแต่เป็นภาพสีนะพี่นะขึ้นไฟแบบนี้เลยพี่เห็นไหมเนี่ยขึ้นไฟ แล้วส่องให้ดูนะเนี่ยขึ้นไฟมีประหลอดเป็นผดๆขึ้นแบบนี้ตรงนี้มีรอยจานชัดเจนสวยนะพี่นะรูปนี้สวยมาก300เท่านั้นจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นพักกุเนาะ นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ท่านใดชอบนะ ได้เลยนะจ๊ะ300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะเป็นขุนแผนนะจ๊ะพี่ ขุนแผนนะจ๊ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้ะหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่กุวัดท่ามะไฟนะคะพี่พิมพ์ใหญ่นะ นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะจ๊ะ สวยเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าพี่จ๋า300 บาทจ้าพี่300 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นสิงห์หน้าโบสถ์นะคะพี่สิงห์หน้าโบสถ์เนื้อโลหะนะเป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ จ้ะพี่ นัดก็พูดตามความรู้ที่นัดมีนะคะพี่หาถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ300จ้า หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่97นะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลย เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าพี่จ๋า300เช่นกันจ้ะพี่300บาทเช่นกันนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ มาชมนี่จ้ะพี่ เหรียญ เสด็จพ่อร5นะจ๊ะพี่สยามมินนะจ๊ะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะพี่นี่เหรียญ1บาทรศ127นะจ๊ะพี่ แบบนี้นะ300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า เป็นเสด็จพ่อเช่นกันนะจ๊ะพี่ เป็นเหรียญเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ เหรียญ1บาทเหมือนกันแต่เป็นเหรียญเล็กลงมานะจ๊ะของเก่านัดเหมามาได้มาแบบนี้เลย300บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ที่มาชมนี่จ้ะ นี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ปี82เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่รอนะ300บาทจ้าต่อมานะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รักเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะมองแทบไม่เห็นแล้ว นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะ300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่องค์ต่อมานะเป็น ขี้ตานะคะพี่นี่ <laughs> นะสังเกตจากใต้ฐานนะพี่นี่แต่เป็นพิมพ์ขี้ตาจริงๆแหละพี่ดูแล้วเพราะว่าเก่ามากค่ะจ้ะพี่นี่อย่างนี้นะจ๊ะจ้ะ จ้ะพี่ นี่300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามแบบนี้เลย300บาทจ้า จ้าพี่ขออภัยนะจ๊ะ พี่เป็นหวัดนะจ๊ะพี่เสียงมันอู้อี้ต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เป็น พระนางพญาหรือเปล่าจ๊ะพี่ไม่แน่ใจเนาะ นี่จ้ะ แบบนี้นะจ๊ะ300บาทจ้า ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถทักหานัดได้นะคะนัดจะถ่ายให้นะคะ ผ่านทางไลน์นะพี่เนาะนี่เป็นปากน้ำนะคะพี่เป็นแลกเกอร์เคลือบแลกเกอร์นะจ๊ะ นี่จ้าสวยๆเดิมๆเลย300บาทจ้า เขี้ยวเสือนะคะพี่หาเขี้ยวเสือนะ นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะจ๊ะเขี้ยวเสือนะจ๊ะ300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นชิ้นนี้นะจ๊ะ ไม่ทราบที่เลยพี่ ใต้ฐานมียันอุแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้า จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า จ้ะพี่พระโปรโมชั่นองค์ละ300หมดแล้วนะจ๊ะพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ละ600กันก่อนนะจ๊ะพี่มาต่อที่องค์ละ600นะพี่เนาะ องค์ละ600ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมพี่จับคู่คู่ละ1,000นะจ๊ะค่าจัดส่งที่50 บาทเริ่มที่ชิ้นแรกนี่ก่อนเลยจ้ะพี่ สมเด็จองค์นี้นะจ๊ะพี่มีองค์เดียวนะองค์ละ600มีองค์เดียวนะสมเด็จวันนี้มีหลายราคาพี่เหมามาราคาแตกต่างกันเดี๋ยวพี่เลือกชมนะว่าชอบองค์ราคาไหนนะองค์นี้600นะจ๊ะพี่แบบนี้นะ600องค์ที่1ตามด้วยนี่จ้ะพี่ ท่ากระดานนะคะพี่ใส่ถุงไว้แป๊บหนึ่งนะพี่นะ แกะถุงออกนี่จ้ะกลัวจะชำรุดนะจ๊ะพี่มีริ้วรอยนะพี่นะ ทับไปทับมาเดี๋ยวพระจะเป็นรอยจ้ะพี่ อันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า300เอ้ย600 บาทพูดผิดจ้ะ600 บาท600 บาท นี่จ้ามาคู่กับองค์นี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นสนิมแดงนะพี่นะเป็นพระกุ อู่ทองอ่ะพี่สนิมแดงเนาะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ออกวัดพนมรอบนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้า600 บาทจ้า หลวงปู่เผือกจ้ะพี่วัดกิ่งแก้วนะจ๊ะนี่จ้ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ600 บาทจ้า เก่ามากเลยนะจ๊ะพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้า จอมสุบินนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะ นี่จ้าเป็น หลวงปู่บุญนะคะพี่ชัยวัฒน์เนาะ นี่ชัยวัฒน์หลวงปู่บุญเก่าๆเดิมๆแบบนี้ลงทองมาแบบนี้เลย600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ลกแมวนะจ๊ะพี่เป็นลกแมวนะเป็นของทนสิทธิ์นะคะพี่เจ้าของเขาเลี่ยมแบบนี้ไว้เลยนะจ๊ะ นี่ จะพี่ลกแมวนะ600 บาทจ้า นี่จ้ะพี่ หลวงปู่ทวดพี่สวยมากเลย เราจะให้พี่ชมนะ สวยเดิมๆเลยพี่ปี97นี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่องค์ที่1นะ600บาทองค์ที่1นะจ๊ะองค์ที่1นะ600บาทมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่ เก็บไว้แบบนี้เลยเก่ามากเลยองค์ที่1มี2องค์นะจ๊ะพี่องค์ที่2นะ นี่จ้ะพี่องค์ที่2นี่ มีไขว่านแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่องค์ที่2นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าองค์ที่2นะ จ้ะ องค์ละ600นะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะ นี่จ้า อันนี้ไปที่700นะพี่นะสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นเนื้อไม้มงคลนะพี่นะ นี่แกะมาสวยงามแบบนี้ใส่ตลับมาแบบนี้ขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้700บาทนะจ๊ะ700จ้า หลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่นี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่700บาทจ้า ท่ากระดานนะคะพี่ท่ากระดานปู่วัดศรีสวัสดิ์นะคะพี่ ของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า700บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้ะ นาคปกนะจ๊ะพี่ แบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะ700บาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ หลวงพ่อปานนะคะพี่นั่งปลานะคะพี่หาเลี่ยมเขียวเนาะ ชิ้นนี้นะคะพี่700บาทเช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่ชมสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะจ๊ะพี่องค์นี้ลงทองสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ ใช้พี่ชมใกล้ๆนะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้นะสวยงามนะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่ องค์นี้700บาทจ้าพี่จ๋า700บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ ชมแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่ มีอยู่1องค์นะจ๊ะได้มาใหม่ คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพุทโธน้อยนะคะพี่ขา สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า700บาทจ้าสำหรับแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะ700บาทนะจ๊ะพี่ นะคะ หลวงพ่อทาสจ้ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อทาสพี่ดูดีนะ ล็อกเก็ตนะมีประหลอดนะพี่นะภาพถ่ายมีประหลอดนะ ตรงนี้มีสีผึ้งแปะไว้นะจ๊ะพี่ตรงนี้มีสีผึ้งอีกหนึ่งลูกนะจ๊ะพี่หลวงพ่อทาสนะ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทาสข้างหลังนะคะพี่มียันแบบนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ หลวงพ่อทาสนะพี่นะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่นี่ นี่นะมีประหลอดส่องเห็นวิ่ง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 อย่างนี้เลยพี่ถ้าเป็นภาพถ่ายจะส่องเห็นประหลอดแบบนี้พี่ถ้าเป็นกระดาษไม่เห็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ไม่ขึ้นแบบนี้นะเนี่ย ขึ้นเป็นภาพถ่ายนะจ๊ะพี่ไม่ใช่กระดาษนะ จ๊ะพี่จ๋า700นะจ๊ะพี่หลวงพ่อทาบ700นะจ๊ะต่อมานะคะพี่ชิ้นนี้เลยจ้า หลวงปู่ทวดนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยปี08นะจ๊ะพี่ ปี08จ้ะ700เช่นกันจ้า งาแกะสิงนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่700นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้700แล้วก็ตามด้วยหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ นี่ก็เป็นล็อกเก็ตนี่เป็นภาพถ่ายเหมือนกันนะพี่นะดูเดี๋ยวแต่ประหลอดวิ่งแบบนี้ เป็นเม็ดๆอย่างนี้เรียกประหลอดนะจ๊ะพี่ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่700เช่นกันจ้าพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ เป็นหนุมานจ้ะหลวงปู่ดิ่งนะจ๊ะพี่หลวงปู่ดิ่งนะวัดบางบัวนะพี่นะเป็นงาแกะหนุมานแบบนี้นะคะพี่ขาชิ้นนี้700จ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะนี่จ้ะเอานี้ก่อนเดี๋ยวจะลืมราหูนะคะพี่ราหูนะนี่ แบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่700เช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่ เป็นพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่ขานี่ข้างบนเป็นเหรียญที่มีโบนะคะพี่เข็มกลัดติดนะข้างหลังเป็นนางกวักนะแต่เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้เลยพี่ไว้ขึ้นคอเลยนะคะพี่ไปไหนไปด้วยกันได้เลย700เท่านั้นจ้ะชิ้น700พี่จ๋า เหลืออีก 3-4 ชิ้นละพี่รอแป๊บหนึ่งนะ ค่อยๆดูไปนะคะพี่ต่อมานะคะจะไปที่ชิ้นละ900ก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นละ900นะจ๊ะพี่นี่จ้า หลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่สมเด็จนะคะพี่หลวงพ่อพรหมนะ นี่จ้าเสาห้านะคะพี่วัดช่องแคนะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะ สีทองทองแบบนี้เลยจ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลย900บาทนะจ๊ะพี่พระมีน้ำหนักดีมากเลย900บาทนะจ๊ะพี่900บาทองค์ที่1นะ900บาทนะจ๊ะพี่พอพระราคาสูงๆไปแล้วเดี๋ยว จะจำไม่ได้จ้ะพี่ ต่อมานะคะเป็นวัดบวรนะคะพี่ข้างในเป็นพระกิ่งเปียกทองนะคะพี่ขา ใส่กรอบจิวเวลรี่หนาๆแบบนี้เลยสวยงามมากจ้ะพี่900บาทเช่นกันจ้า900บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่นี่จ้า ลูกอมนะจ๊ะพี่เก็บไว้อย่างดีเลยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่พร้อมตะกรุดเนาะ ลูกอมเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่900บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900บาทเช่นกัน นะจ๊ะ900บาทใส่ถุงเก็บไว้ก่อน ต่อมานะคะพี่เป็นปลัดขิก หัวเป็นเสือนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นปลัดขิกนะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ พี่ท่านใดชื่นชอบหรืออยากได้นะ ชิ้นนี้นะคะพี่ 1,200 นะจ๊ะพี่ สวยงามแบบนี้เลย 1,200 นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะแบบนี้เลยเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่เขี้ยวแกะนะจ้ะ 1,200 นะจ๊ะพี่ไปใส่ถุงเก็บเอาไว้เดี๋ยวจะลืมราคา ต่อมานะคะพี่มาชม สมเด็จนะจ๊ะพี่องค์ที่1เนาะไล่ไปทีละองค์สวยงามมากเลยจ้ะพี่ องค์นี้นะจ๊ะพี่องค์ที่1นะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้สวยมาก ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะองค์นี้นะจ๊ะ องค์นี้ 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 องค์ที่1นะ 1,200 นะพี่แคปภาพแล้วส่งข้อความทางไลน์ได้เลย 1,200 นะพี่ท่านใดชอบแล้วมีไลน์อยู่แล้วนะจ๊ะพี่องค์ที่2นะคะพี่ องค์ที่2นะคะพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่องค์ที่2นะคะพี่ จ้ะพี่ราคาเดียวกันเลย 1,200 นะคะพี่พระนะคะพี่มีราคาแตกต่างกันนะคะพี่แล้วแต่เราเหมาได้ถูกได้แพงเนาะ องค์นี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ 1,200 องค์ที่2นะจ๊ะพี่แคปภาพแล้วส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะพี่ องค์ที่3นะจ๊ะพี่ จ้ะองค์ที่3นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยด้านหลังสวยๆแบบนี้ จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า จ้ะ 1,200 เช่นกันนะคะพี่แคปภาพและส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะพระสมเด็จนะคะพี่ 1,200 เช่นกันจ้าจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะพี่ยังเหลืออีก2ชิ้นแล้วแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่จ้ะ หนุมานจับเข่าหลวงปู่สุนนะคะพี่ นี่เป็นงาเก่านะคะพี่แตกลายงาทั้งตัวเลย ด้านล่างมีรอยจานแบบนี้นะจ๊ะพี่ อักขระชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้าชิ้นนี้นะคะพี่ 3,200 3,200 พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะมีลายอยู่แคปภาพได้เลยนะจ๊ะ 3,200 นะจ๊ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เป็นงาตัวใหญ่นะคะพี่เกือบเท่านิ้วแบบนี้เลย 3,200 นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นสิงห์ทรงเครื่องค่ะพี่ค่ะ สิงห์ทรงเครื่องนะจ๊ะพี่เลี่ยมน้ำตาลนะพี่นะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยชิ้นนี้ 2,500 พี่แคปรูปและส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะสำหรับ EP นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะแม่ค้าก็ป่วยนะพี่เนาะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับ EP นี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่